นี่ครับก่อนที่จะเปิดทำการแสดงโชว์ครับก็ต้องขอครับทำพิธีครับกราบไหว้ครูบาอาจารย์กันก่อนนะฮะศิษย์ย่อมมีครูครับนักรู้ย่อมมีอาจารย์นะครับศิษย์คนไหนลืมครูครับชาติไหนจะอยู่ได้นานครับโอเคครับ อ่ะพร้อมกันหรือยังครับคุณหมอจ๊ะ
โอเค set
โอเคครับสตาร์ทโชว์ครับผมโอเคครับวันนี้ครับเดี๋ยวขอน้ำขึ้นมากันสักนิดหนึ่งครับคุณหมอจ๊ะสำหรับน้องจระเข้ครับอย่างที่เรารู้กันดีครับว่าเขาเป็นนะฮะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับเพราะเขาชอบความเย็นและความชื้นแข่งกันเลย ระวังนะจ๊ะคุณหมอจ๋ารับประกันครับวันนี้ครับจระเข้ของเรานะฮะโหดทุกตัวครับมีแต่ดูๆครับ มีแต่โหดๆกันทั้งนั้นเลยครับสำหรับจระเข้นะฮะ ฟันเต็มปากกันเลยคุณพี่จ๋าขาวเจาะ original ทุกซี่นะสำหรับฟันของจระเข้นะฮะเขาก็มีทั้งหมดครับ66ซี่กันเลยนะครับคุณพี่จ๋าแรงขบแรงกัดของเขานะฮะมีมากถึง1ตันกันเลยครับคุณพี่ครับและเขาก็ยังจัดอยู่ในสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดหนึ่งเลยนะฮะเขามีอายุยืนยาวมากกว่า100 ปีนะครับสำหรับน้องจระเข้นะฮะ อ่ะโอเคครับคุณหมอใจเช็คความพร้อมครับ ฟังจากเสียงขบเสียงกัดของเขาครับคุณพี่จ๋าดังโป๊ะปะโป๊ะปะกันเลยครับระวังกันให้ดีเน่ระวังกันนะคุณหมอจ๋าจระเข้นะครับไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแกข้างฝาบ้านกันนะจ๊ะว้าวระวังกันเลยครับ โอเคครับเอ้ยแน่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 ระวังระวังไอตัวนี้ดุครับคุณหมอจ๋านี่ครับฉุดกระชากครับเน่ระวังนะครับคุณหมอจ๋า จระเข้ฟาดหางวันนี้ครับแอนตาซินไม่แจกนะจ๊ะเพราะเราแจกแต่ยาพารา เอาไปแก้ปวดก่อนครับคุณหมอจ๋าโอเคครับเอาตัวไหนท่านไหนครับคุณหมอจ๋าวันนี้
เอาน้องกิกกี้
เอาน้องจักรจี้กันเลย เอาน้องจีจี้อ่ะวันนี้ครับมาดูครับคุณพี่จ๋าฉากแรกชุดแรกครับขึ้นมากันแล้วนี่ เอาพอคุณหมอกระโดดจับคอไว้ครับกระโดดจับคอไว้ อ๋อจับไม่ได้ไม่ใช่ปลาช่อน อ่ะโอเคครับจัดที่จัดทางกันให้ดีๆครับน้องจีจี้จ๋ามาหันหน้ามาฝั่งนี้หันหน้ามาดูคุณหมอน้อยทางนี้ครับคุณนี่ระวังนะครับคุณหมอจ๋าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับฉากแรกชุดแรกครับคุณพี่ครับคุณหมอน้อยบอกว่านะจะเอามือแบบนี้นะครับแล้วยัดเข้าไปในปากจระเข้อย่างนี้และอย่างนี้นะฮะแล้วให้จระเข้งับครับคุณพี่มาฟังเสียงกันครับวันนี้นะฮะจะดังขนาดไหนครับ อ่ะโอเคเช็คความพร้อมกันเลยคุณหมอจ๋า
อ๋อ
พร้อมว่าไงครับ เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวคุณหมอ ผมลืมบอกน้องจระเข้สวัสดีคุณพี่เขาก่อนครับก่อนจะโชว์
ว่าอะไรนะ
ให้น้องจระเข้สวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับเป็นมารยาท
ให้จระเข้
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชม
ใช่แล้วครับ
คุณบ้าไปแล้ว
ไม่ได้บ้าลองสั่งเขาดู
อาจระเข้ครับ จระเข้ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ เร็ว เงียบคลิปเลย
โอ้ยสั่งแบบนั้นใครเขาก็สั่งได้ท่านผู้ชมที่นั่งอยู่ข้างบนก็สั่งได้เอามือสั่งสิคุณหมอ
เอามือเลยนะ
ใช่แล้วครับ
โอเค
อ่ะ
มือก็มือจ้ะ
มาฟังกันครับคุณพี่ครับจระเข้จะสวัสดีดังหรือเปล่าโอเคอ่ะอ้าปากกว้างๆเลยจีจี
อ่ะกว้างๆแล้ว มา
โอเคครับอ่ะพร้อมแล้วว่าไงคุณหมอจ๊ะอึดอยู่ นิ่งๆหันแน่ อ่ะรอบที่สองอ่ะอยู่เฉยๆหันแน่ อ่ะรอบสุดท้าย สวัสดี
เฮ้ยเฮ้ย
คุณหมอ นิ้วขาดแล้วมั้งขอดูนิ้วหน่อยอยู่หรือเปล่าโอ้โห
ยังอยู่รักปลอดภัยจ้า
สุดยอด
เอาเมื่อกี้ท่านผู้ชมมองทันไหมครับ อีกสักครั้งไหมครับ ไม่ทัน จัดไปอีกทีจ้ะ
อ่ะมาดูอีกสักครั้งอีกสักรอบมาลุ้นกันครับรอบนี้นิ้วของคุณหมอจะอยู่ครบ5นิ้วหรือเปล่าครับอ่ะมาดูอีกสักครั้งดังหรือเปล่ารอบนี้
ปั๊บ
มาสวัสดีดังๆลูกจ๋าน้องจ๋า สวัสดีโอ้ยขาดแน่ๆยังไงก็ขาดไม่รอด
รอดปลอดภัยเหมือนเดิ
สุดย
ม
เดี๋ยว
อด อะไร
ตอนนี้บอกขออีกสักครั้งหนึ่งนะคุณหมอ
โอ้ยขออีกครั้งหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอยากดูอีกสักครั้งไหมครับผม ดูไหมฮะ
ดูไหมครับ
จัดไปอีกทีช้าช้าชัดชัด
โอ้ สุดยอดเลยครับคุณหมอนะ
มา ไปหามา นี่
ทำไม
เปลี่ยนกันบ้างโชว์ท่านผู้ชม
โอ้ โอ้ยไอเราก็นึกว่าจะโชว์เอง
ขอกำลังใจให้คุณหมอดังๆสักครั้งครับผม
โอเคครับขอบคุณครับคุณพี่ครับสำหรับเสียงปรบมือครับคุณพี่จ๋า
โอเคครับผม
อาจีจี้อ้าปากกว้างๆหน่อยแล้วเดี๋ยวคุณหมอปลาจะให้กินมือ
เฮ้ยกิน
เอาไม่กินไม่กินอ่ะโอเคครับมาฟังอีกสักรอบครับคุณพี่จ๋าจระเข้สวัสดี
ดู
โอเคครับ เอาเฮ้ย
หมอ
ทำอะไร
ทำอะไรกันอ่ะ
ก็เอามือใส่ปากจระเข้ครับคุณหมอ
เคลียร์เลยครับคุณหมอน้อย
ปากบ้านป้าคุณอยู่ตรงนั้นเหรอ เอายัดเข้าปาก
เอาเข้าไปข้างในหน่อย
ใช่แล้ว
ยัดเข้าไปแล้วก็ให้มันกัดดังโป๊ะโป๊ะ
เฮ้ยจระเข้ไม่ใช่ตุ๊กแก
ไอ้กี้
อ๋อ
อ้าวโอเค
อ่ะโอเคครับอีกสักรอบอีกสักครั้งครับคุณพี่จ๋าอ่ะคุณหมอปลาครับเอาให้มันดังโป๊ะโป๊ะนะไม่เอาดังโอ๊ยโอ๊ยนะคุณหมอโอเคครับอืดเอ้ย คุณหมอได้ดูเพื่อนหน่อยขาดแล้วมันนิ้ว
เป็นไงเป็นไง
อยู่รอดปลอดภัยจ้า
สุดยอด
มา
อะไร
ท่านผู้ชมบอกว่าขออีกสักครั้งได้ไหมมองไม่ทัน
โอ้โห สุดยอด
ผมว่าเอาไว้ก่อน
โอ้โห เอาไว้ก่อนเถอะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชมฉากต่อไปกันดีกว่าครับเมื่อกี้นำมือจับเข้าปากจระเข้ฉากนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณหมอจูบปากกับจระเข้กันไปเลยครับผม
ครับ ครับ โอเคครับมาดูครับคุณพี่ครับฉากนี้ครับฉากรักฉากหวานกันแล้วครับบทบาทฉาก love scene นะฮะหมอจระเข้กับจระเข้จะมาจูบกันครับคุณพี่จ๋า
ถูกต้องเลย
อ้าววันนี้จูบแบบไหนจูบยังไงครับคุณหมอปลา
อาจูแบบนี้เลยจ้า
จูบจูบจูบอันนี้ จูบแบบนี้เลยนะจ๊ะ
ครับผม
โอเคครับสำหรับชุดนี้ฉากนี้นะฮะคุณพี่ครับมีโทรศัพท์ถ่ายรูปครับมีกล้องถ่ายรูปนะฮะตั้งกล้องตั้งโทรศัพท์กันเลยครับคุณพี่จ๋าเพื่อจะได้รูปดีๆครับภาพเด่นๆนะฮะกับจระเข้งับปากคุณหมอ
ไม่งับ
งับ
ไม่เอา
สักนิดนึงนะ
ไม่ดีไม่เอาโรงพยาบาลอยู่ไกล
อ๋อโรงพยาบาลอยู่ไกล
โอเคครับผม
อย่าให้กัดอย่าให้งับได้นะครับคุณหมอจ๋า
หมอนี่มาเฉยๆกันจ้า
เช็คความพร้อมครับ1 2 3 โอเค
โอเค
อึดจึดจูบเข้าไปแล้วยกมือขึ้นมา
เอาโบกมือหน่อย bye bye
bye bye จ้า ดี
จูบจูบจูบ
จูบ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 เอ้ยเป็นยังไงล่ะคุณหมอรสชาติ
แม่รสชาติก็เค็มๆมันๆละลายดีครับผม
สุดยอด
สุดยอดเลยครับผมเค็มไปหน่อยครับ
เนี่ยมีบ่นด้วย
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมมีท่านใดสนใจจะจูบปากจระเข้ไหมครับผมจูบฟรีครับ
เอาไหมครับ
มีไหมฮะ
แล้ว
ท่านใดสนใจยกมือได้ครับผมมีไหมเอ่ยโอเคมาเลยครับเชิญเลยครับผม
โอ้ เชิญเลยครับผม อ๋อ บอกว่า
เอาเหรอ นึกว่าจะเอาจริง
อยากเล่นอยากเล่น
สรุปไม่มีใครสักคนเลยงั้นเรามาชมฉากต่อไปกันดีกว่าครับเมื่อกี้จูบปากกับจระเข้ฉากนี้ครับขอล้วงคอจระเข้กันไปเลยครับผม
ครับผม หลวงจริงนะคุณหมอจ๋า
จริงจ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราครับมาดูครับกับชุดที่ฉากนี้กันเลยครับบทบาทฉากหวาดเสียวกันรับคุณพี่จ๋ากับการใช้มือใช้แขนครับล้วงไปในลำคอจระเข้อ่ะวันนี้เอาตัวไหนท่านไหนครับคุณหมอปลาจ๋า
เอาน้องตุ๊กกี้ครับผม
เอาน้องตุ๊กกี้กันเลยนะฮะอ่ะตุ๊กกี้หันหน้าขึ้นมาฝั่งนี้หันหน้าไปได้หาขาคุณหมอละเอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหระวังนะคุณหมอจ๋าจระเข้กัดไม่เหมือนถูกหวยนะครับคุณหมออ่ะโอเคครับนี่คุณหมอถ้าเกิดเขาดึงหางแล้วไม่ขึ้นก็จับปากแล้วลากขึ้นมาเลยคุณหมอ
เดินหน้าไปตุ๊กกี้ไป เฮ้ย เอา จับปากไม่ได้เดี๋ยวมือขาดครับผม
โอ้จับปากไม่ได้เดี๋ยวมือขาดอ่ะขึ้นมาเลยแล้วน้อง ระวังเฮ้ยฟันขาวจ้ว original ทุกซี่เลยครับคุณพี่จ๋านี่ครับฟันจระเข้นะฮะขาวจ้วทุกซี่ครับหมอจระเข้จับแปรงฟันทุกวันครับใช้ยาสีฟันตาคอเกต
เดินหน้าไปเดินหน้าไปเดินหน้าขึ้นไป
โอ้โหขึ้นมากันเลยครับน้องตุ๊กกี้จ๋านี่ครับมีทั้งเขี้ยวมีทั้งฟันที่แหลมคมเลยนะฮะสำหรับจระเข้ครับผิดพลาดขึ้นมาอันตรายและประกาศว่าถึงเลือดถึงเนื้อกันอย่างแน่นอนครับ
ออกแรงนะคุณหมอเด้อ
เอา อ่ะคุณหมอจ๋าออกแรงดึงครับอืดอ่ะอื โอ้ยคุณหมอน้อยก็ยืนดูเพื่อนเพื่อนตัวเล็กๆดึงไอ้เข้ตัวอย่างใหญ่อ่ะโอเค นอนนิ่งๆนอนเฉยๆครับน้องตุ๊กกี้จ๋า อ่ะโอเคครับ นี่แหละครับคุณพี่ครับน้องตุ๊กกี้นะฮะวันนี้ครับมานอนเฉยๆให้หมอจระเข้ล้วงคอลุ้นเอาใจช่วยครับคุณหมอน้อยสักนิดนึงวันนี้แขนของเขาจะอยู่ครบทั้งสองข้างหรือเปล่าครับคุณพี่จ๋ามาดูกันครับอ่ะอาปากกว้างๆนี่ครับบิดน้ำขึ้นมาให้น้องตุ๊กกี้ใจเย็นสักนิดนึงครับสำหรับช่วงนี้ฉากนี้ครับคุณพี่ท่านผู้ชมบางท่านบางคนอาจจะเคยเห็นการมาแล้วนะครับในข่าวในทีวีนะฮะที่จระเข้ครับงับแขนหมอจระเข้หมุนสองรอบลงน้ำไปเลยคุณพี่จ๋าขาดคาปากเลยคุณพี่อ่ะมาดูกันครับจะขาดหรือเปล่า
โอเค
พร้อมครับ
พร้อม
ช้าๆนะคุณหมอ เอ้ย อะไร
เป็นยังไงคุณหมอ
ก็พื้นมันลื่นสิครับคุณหมอ
มันลื่น
อะไรมันทำไมไม่นั่งอยู่เฉยๆ
โอ้
โอ้ย
แล้วก็ไม่บอกโอ้ย
ดูมันก็ทำอะไรเห็นไหมนี่โอ้ยจระเข้มันตกใจโป๊ะแขนทำไง
แขนคุณหมอขาดสิครับผม
ไม่นั่งเฉยๆเลย
ครับ
โอ้ย
ก็บอกนั่งเฉยๆ
ที่ดาวแก่
ครับนั่งแก่ๆครับผม
ๆ
โอ้โหตกใจหมดเลยหัวใจไปทางไหนครับคุณหมอจ๊ะ
โอ้ยวิ่งหายไปไหนไม่รู้
วิ่งหายไปไหนไม่รู้แต่คุณพี่ที่อยู่ข้างบนบอกเมื่อกี้โอ้โหหัวใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยเมื่อกี้นี่สะดุ้งกันทั้งสนามเลยครับคุณหมอ มาดูครับอีกสักครั้งอีกสักรอบมา1 2 3พร้อมครับ
มา
เราแหงด้วยเขานั่งแล้วคุณหมอ อ่ะค่อยๆลงเข้าไปคุณหมอจ๊ะ เปิดลำคอตะเอะอันนี้ถ่ายรูปกันเลยครับคุณพี่อาจจะได้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ยัดเข้าไปคุณหมอลึกๆอีกนิดอีกหน่อยอีกสักไหมหนึ่งเจออะไรไหมครับ อ่ะถ้าเจอแล้วดึงออกมาคุณพี่ดู เออ เออเออ สุดยอด
เดี๋ยว
อะไรอีกเนี่ย
ขออีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
อีกครั้งหนึ่ง
อีกที
อีกที
ครับ
อ่ะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอยากดูอีกสักครั้งไหมครับผม ดูไหมฮะ
สรุปดูไม่ดู
ถ้าอยากดูสองตัวนี้ท่านผู้ชมอยากดูตัวไหนครับชี้เลยครับผม
เอาตัวไหนชี้เลยคุณพี่
เอาตัวนี้เลยเหรอครับ
ฮะ
คุณหมอขอตัวเดิมไม่ได้เหรอครับ
โอ้
เอาตัวนี้เลยนะครับถ้าอยากดูตัวนี้ผมขอกำลังใจดังๆสักครั้งเลยครับ
ครับ
โอเคครับ
ผม
โอเคครับขอบคุณนะคุณพี่โอ้โหเสียงตบมือดังสนั่นเลยคุณหมอจ๋าคุณหมอน้อยกระซิบบอกมาเมื่อกี้อุ้ยดังขนาดนี้นะแขนขาดก็ไม่เสียดายแล้ววันนี้ อ๋อยังเสียดายอยู่อ่ะโอเคครับมาดูอีกสักรอบครับคุณพี่จ๋ารอบนี้แขนจะอยู่ครบหรือเปล่าพร้อม
มา
โอเค นี่ครับคุณพี่ ปั๊บนี้เป็นไงนะ เปิดลำคอจับเอะแล้วก็ยัดเข้าไป
อ่ะมา
ยัดเข้าไป ลึกๆอีกนิดเจออะไรไหมคุณหมอเจอแล้วก็ค่อยๆดึง
โอ้ย
สุดยอด
เจอแบงค์ร้อยไหมคุณหมอเจอแบงค์ร้อยไหม
ไม่มีสักใบเลย
โอ้ไม่มีสักใบเลย
อีกครั้งหนึ่งคุณหมอล้วงเข้าไปอีกเผื่อเจอ
เจอคุณหมอ
อีกครั้งหนึ่ง
เอาพอก่อนเถอะ
โอ้ย
มาเดี๋ยวเรามาชมฉากต่อไปกันดีกว่าครับฉากต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณหมอคาบแบงค์เข้าปากจระเข้ถ้ามีท่านใดจะส่งโทษคุณหมอไหมครับผมสะเดาะเคราะห์สะเดาะลางคาบแบงค์เข้าปากจระเข้ครับถ้าผู้ชมมีเหรียญนะครับผมก็สามารถโยนเหรียญเข้าปากจระเข้ได้เลยถ้าโยนไม่เข้าปากจระเข้ก็โยนเข้าปากคุณหมอก็ได้ครับผม
โยนได้เหรอหมอ
ได้จ้า
อ้าวเรียนเชิญได้เลยครับผมเรียนเชิญได้เลยครับผมหยิบยื่นได้เลยครับผม
โอเคครับ เอาละครับสำหรับชุดนี้ฉากนี้นะฮะก็จะเป็นครับการฝากแบงค์ฝากใบครับในปากจระเข้นะฮะคุณพี่จ๊ะท่านผู้ชมท่านใดครับอยากจะร่วมครับฝากแบงค์ฝากใบนะฮะกับหมอจระเข้กันบ้างครับคุณพี่จ๊ะมีแบงค์มีใบครับก็ยื่นฝากหมอจระเข้กันได้เลยนะฮะถือว่าครับเป็นการฝากสะเดาะเคราะห์สะเดาะรางกันนะครับคุณพี่ครับฝากเอาโชคเอาลาภกันนะฮะคุณพี่จ๊ะสิ่งไหนไม่ดีครับก็อธิษฐานครับให้เจ้าพญาชาละวันนะครับ ข้าไปทิ้งลงน้ำครับทิ้งลงคลองลงบึงนะฮะสิ่งไหนดีๆครับก็อธิษฐานครับให้เจ้าพญาชาละวันนะฮะข้ามนำกลับมาให้คุณพี่ครับพรุ่งนี้ก็วันที่1กันแล้วนะครับวันแห่งความหวังครับคุณพี่จ๋า